อะไรวะ
เมื่อไหร่เหือตกเลย
โอ้
โอ้ยเป็นไงเพชร
โอ้ ปากกิ้งเลยเหี้ย
ไม่ทำไงวะเนี่ยเรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ยไม่เคยกินดีสัก อี พีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
มานั่งคุยมึงปกติพี่หิวข้าวอะไรเงี้ยไม่ต้องเปิดเลย
เราเลย
ง่ายๆเลยเออเนี่ยมึงปกติอะไร
อืม
เอานะไอพี่ นะวันนี้แม่งยังไม่มีอะไรกินเลย
นี่ไงไม่มีไหนนี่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 
เดี๋ยวทำปลาช่อนกินป่ะปลาช่อนย่างเกลือ
นี่ไงปลาช่อน
เออเนี่ย
ไอ้เหี้ยพูดมันไม่มีใครเห็น
อ๋อ
กูจะเยี่ยไปเลยไอ้เหี้ย
แล้วก็ แล้วก็นี่นะปลาช่อนย่างเกลือเด็ดแน่นอนพี่นะ
เออเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวทำเลย
นี่ตัวเริ่มเลย
โอ้ตัวใหญ่จริงวะ
ใหญ่จัดอะ
เนี่ยประมาณเกือบเกือบสองโลเหมือนกัน
เกือบต้องโลอะ
ประมาณโลโลแปดแปดโลเจ็ดโลแปด
เมื่อคืนเมื่อคืนไปหาปลามาเนี่ย
เมื่อคืนฟ้าจะได้มาพี่นะอ้าวโหนานนะ
ช้อนมาช้อน
ได้กี่หลานได้หลานไหนวะ
ฮะโอ้ยไม่ใช่อยู่
ได้หลานไหนวะ
เฮ้ย
ย้ายที่ไหนแล้ว
มาเริ่มเลยว่าเถิด
นี่นี่คือ
ไงวะ
คือเราก็เสียบไม้ไปเรียบร้อยแล้วเราก็ยัดตะไคร้ไปเรียบร้อยนะ
อ่า
อ่า
แต่ตอนนี้เราจะมาทาเกลือทาเกลือแล้วโรยไปเลย
เอาไปช่วย
ไอ้เหี้ยมัน
อ่าพี่เอาเลย
โอ้
โห
นี่เลยเหรอ
อย่างนี้เลยเพราะว่ามันต้อง
เกลือพอไหมถุงหนึ่งเนี่ยพอปะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียง
เดี๋ยวมันต้องตายอยู่ดี
ต้องตายทั่วๆเลยปะ
ใครตายวะ
อ่าโทษเลย
อ๋อเฮ้ยอ๋อมันต้องพอกอย่างนี้เหรอวะ
ต้องพองอย่างนี้เลยแล้วก็
พอกเลยพอกดิเมื่อคืนกินปลาเผาเกลือเลย
แล้วแล้วก็กินเกลือนะอย่ากินปลา
อ๋อเอาเลิกของมึงอะ
อ๋อ
แล้วพอกหนังมันเนี่ย
มึงกินอะกูไม่กินอะ
พอกหนังมันใช่ปะ
อ่า
ใช่ใช่
นี่ครับทำไมมั้งเฟสได้เทิร์ดนี่นี่หมดแล้ว
ไอ้แม่งน่ากินว่ะ
ยังไม่ได้สุกเลยเฟสอุ้ย
อันนี้เกลือเกลือจากทะเลมหาสมุทรนะที่เราไปห้ามา
เกลือคาริเบียน
อืมเอาพอพอครับพอพอ
นัวมาแล้วทุ่งเมื่อกี้ นี่
เออมันมีเรื่อย
เนี่ยเอาหมดแล้วเนี่ย อีกฝั่งเลยด้วยเถิด
เอาเอาฟองพอพอ
ไอ้ไอ้เกลือนี่มันห้ายากเหมือนเนาะ
ฮะ
เกลือมันห้ายากเหมือนเนาะเพราะเกลือเกลือมันชอบหาย
อะไรวะอะไรวะ
อ่า
อะไรวะ
วันวันนี้กูมาทางมุกแป๊กไง
เอา
ไอ้เหี้ยมุกจริงไม่หานะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ยิงยิงของมึง
เฮ้ยถ้าเรานั่งนั่งกินกับแหลมจิ้มแหลมจิ้มเจียวเหรอ
น้ำจิ้มแจ่วเดี๋ยวจริงๆอ่ะถ้า
น่าพี่ว่ากับน้ำปลาพริกก็อร่อยนะ
น้ำปลาพริกก็อร่อยถ้าเราชอบแต่ว่าเราเคยกินมาหลายๆอย่างแล้วนะว่าเป็นน้ำจิ้มแจ่วอ่ะมันก็เข้ากันดีแล้วมันแซ่บ
เออ ไม่เอาเป็นน้ำจิ้มเลยดีป่ะน้ำจิ้มเจียว
เผ็ด แจ่วแต่เราทำเนี้ยมันจิ้มแจ่ว
จัดไป
จะจัดไป
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยเพชร
เหี้ยเกือบง่ายหลัง
มึงแม่งมาย่างปลาแต่งตัวอย่างเกาหลีจัด มาผมเข้ากับผมได้เลย
เอายางป่าเลยก็เลย ก็ไฟเลย
ไปเช็คกัน
เอาใช้อยู่ไหนอะเดินไข่เปื่อยอะ ปลาเผานี่จะเป็นเมนูปลาช่อนปลาช่อนเผาเผาเกลือแต่แนะนำนะให้ไปซื้อดีป่ะ
อืมเหมือนเดิม
ให้เดิน
ซื้อ
อย่าหาทำเลยผมคงไม่ไหวว่ะ
อะไรวะ
เมื่อไหร่เหือตกเลย บอกแล้ว
บอกเลยอย่าหาทำเว้ยแล้วก็บอกแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแป๊บเดียวแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห
ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ยแล้วบอกว่าพอแล้วพวกมันดูเผาๆเนี่ย
เออ
เอาอีกแล้วไม่งั้นข้ามอาทิตย์เลยเผาอีกแล้ว
มึงมึงติดกินควันไฟเหรอ
เดี๋ยวล่างดูไปนี่กูซื้อนี่มาเว้ยแอลกอฮอล์เป็นแอลกอฮอล์แท่งอะแอลกอฮอล์ก้อนอะ
เออ
เออใช่ใช่มา
เออ
จบงานนะจบ
เฮ้ยมามาแล้ววะ
มาแล้วมาแล้วนี่ ทานมียี่ห้อด้วยทานดีด้วยไม่ทานเรากะโหลกกะหลามึงก็ไฟยากยิ่ง
อืม
ไม่เป็นห่าเลย
ห้าสิบ
โอ้ย
นั่ง
อืม
ร้อน
ก็เหมือนเดิม <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ
ซื้อกินได้ปะท้อเลยเฮีย
ตอนเนี้ย
ไฟติดแล้ว
ไฟเราก็ได้ที่อันนี้ปลาของเรา ที่เราทำมานานแล้วรอมานานแล้วด้วยเดี๋ยวเรา
ไอ้ยารอไฟติดเลย
เดี๋ยวเราจะมาใส่ใส่ไฟในฟ้า
อืม
อ่า
อย่าหาทำเลยว่าอย่างงี้
เออโหมันมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะมองจริงๆปลามันตัวใหญ่ด้วยแล้วเราใช้ต้องใช้เวลาหน่อย
อืม อืม
เพราะว่ายังไงนะถ้าไฟแรงมันจะไหม้ก่อน
เออไม่สุกเลยอะ
แล้วเนื้อข้างในจะไม่สุก
เดี๋ยวลงเลย
แต่อันนี้เราเริ่มย่างไอ้ฟ้า
อืม
โอ้โหเฮ้ยไม่สูงไปวะ
เดี๋ยวให้มันได้ที่กันเราค่อยค่อยใช้เฉพาะทาน
อ่า นานไหมรอนานไหม
ก็ถ้าจริงๆนะประมาณ <laughs> ชั่วโมงครึ่งอะ
อ่า
ชั่วโมงครึ่งเนี่ยน่าจะได้อยู่
ไอ้แม่งพอพอกับไก่เลยวะ
พอๆกันเพราะจริงๆอะปลามันจะสุกเร็วกว่าไก่นะแต่แต่ต้องเข้าใจว่ามันใช้ไฟแรงไม่ได้เป็น
อ่า
อืม
เกลือแล้วมันจะทำให้ไหม้ง่ายเราต้องใช้แบบไฟพอดีพอดี
อืม
อ่าถ้าใกล้เงี้ยเราสามารถเร่งไฟได้นะแต่เป็นปลาปลาต้องให้เกลือมันแห้งก่อนอะถึงจะเร่งไฟได้
รอรอฮะ
เราก็รอไป
โอ้
โอ้ยมาดูในเพชร
โอ้ ปากกิ้งเลยเหี้ย
ไม่ทำยังไงวะเนี่ย เรียบร้อยเลยไอ้ยากยังไงวะเนี่ย
ใหญ่ด้วย ต้องมีตะแกรงครับ
จบเลยอ่ะดูดิ
ไอ้เหี้ยไม่เคยกินดีสัก อี พีเลยโอ้โหเชียบปากไม่ง่วงไอ้เหี้ยนอนนอนเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
โอ้โหห่างคาด
ห่างคาดเลยเฮ้ยเขาหยิบเขาหยิบเขาหยิบโอ้ร้อนอ่ะ
โอ้
เพชรเข้าเครื่องนี่
ได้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 ไอ้เหี้ยกลับ
อ่ะหวยจะจูติ๊ก
กูว่าต้องเอาไปต้มยำนะมั้ง ทำไมหรอมันทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลยวะ
เออไอ้เหี้ยแม่งต้องปรับต้องเปลี่ยน
ไอ้ในปลาเผาก็ไม่ได้ว่าก็ไม่ได้ว่ายากเลยทะลุไปแล้วห่างคาดไปแล้ว
เออไม่ได้กินดีอีกเลยเหี้ย
มานี่
ไม่เคยได้กินดีเลยอ่ะ
ด้วยฟาร์มที่มันตัวใหญ่แต่มันหนักอะ
เออ
เป็นตัวมันใหญ่จริงนะผมบอกว่าเกือบต้อง
เออ
ก็ส่งโลอ่ะ
โลอะ ผมบอกมันใหญ่ใหญ่จริงอะถ้าเป็นตัวเล็กอะมันจะไม่ร่นเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีน้ำหนักอะ
เออนี่เราจะอะไรกลับไปเถอะ
นี่ตัวมันใหญ่
นี่เรานี่ถือว่าสุกเร็วนะนี่ผ่านไปให้มันยังไม่ประมาณชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงนะเธอ
ยังยังยังไม่ถึงยัง
อืมจะสุกแล้ว
เออสุกแล้ว
ไม่ถึงยังไม่
มันเหมือนเริ่มสุกแล้วนะ
เฮ้ยสุกแล้วเนี่ยเนื้อเริ่มร้อนเลยไหมหนังเริ่มร้อนเลยไหมเนี่ยเนื้อเนื้อขาวอะไรไหมเนื้อขาวอะไรไหมเนี่ย
แต่ถ้านี่ เรามี เอาพี่
เออ
แล้วเนี่ยนะ
เริ่มสุกแล้ว
เรารอให้ท้องมันแห้งนิดนึง
เออเริ่มได้แล้ว
เริ่มได้เริ่มได้แล้ว
เวลาที่เราคอยมาถึงแล้วครับผม สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วปลาเผา
ต้องบอกว่าตอนนี้ได้ที่สุดแล้ว
เป็นไงโอ้ยดูรื้อซะก่อนเหลืองอ้อยอะ
จริงๆอ่ะมันไม่ได้ไม้นะต้องบอกว่ามันไม่ได้ไม้นะคือ
ยังน่ากินเลยอะ เฮ้ยไม่ได้มาหรอกปลาปลาเผา
มันเป็นเกลือ
ใช่
เกลือคือนั่งอ่ะมันต้องไม้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าลอกหมารับรองว่าข้าวข้าวจั๊วเลย
อืม
เย็บเย็บเลยอะเย็บเย็บเลยอะ
ไปเอ้ยขึ้นเลยขึ้นจานเลย
ขึ้นเลยป่ะไป
พี่จ่าเลยวะลงเขาต้องมาลง
ตรง
จริงไหม
อืมโอ้ยชี้แม่ง
ลงบอกว่า
น่ากินจริงจังเลยว่ะวันเนี้ย
ลงบอกว่า
ยอดเฮ้ยทำจิ้มทำจิ้มก่อน
เฮ้ยแล้วเอ้ยแต่รอไม่นานด้วยนะป่า
เฮ้ยไม่นานไม่นาน
เออวันนี้รอไม่นานเว้ย
โอ้แต่แม่งแต่แม่งร้อนนั่นแหละ
น้ำจิ้มอ่ะ เราต้องมาทำอะไรวะ
เอ้า
โอ้ย
<laughs> โกรธทำเหี้ยอะไรวะ
ปลาไหม
เอ้า
อ๋อทำน้ำจิ้มดีกว่าแล้ววันนี้เอาเป็นน้ำจิ้มอะไรดีวะ
น้ำจิ้มแจ่วไอ้ฟ้าพี่
เออเจ้าดีกว่าเอ้ยมาเข้านะเจ้าอะ
ต้องแจ่ว เขาเขา
ได้อยู่นะเจ้า
พี่เดี๋ยวพี่ช่วยหั่นมะนาวที
โอ้โหทีนี้มึงใช้ควันมะนาวดูดูดูเคียงดิเคียง
อันนี้คือ คือเคียงไม้นะต้องบอกคือเคียงไม้
ไอ้ แม่งใช้พัดผิดรูปเลยอะ
เคียงแนวใหม่
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยใช้คุ้มสุดๆอ่ะ
ผม
อืม
ผัดก็ได้แล้วอันเนี้ยแบบปิดฝาแกงก็ได้เราก็ใช้ได้เคียงเนี้ยด้วย ต้องบอกคุ้มสุดๆอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องซื้อเคียงเลยนะ
นั่นต้องคือ
เพราะเคียงไอเฟสพัดหักไปแล้ว
อยากได้เสื้อใหญ่ๆว่ะแบบมีเสื้อใหญ่ๆกว่านี้วะ
แม่งเน่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเธอมึงข้อสปอนเซอร์เสื้อดิ
ฮะอ๋ออ๋อถ้าใครจะแบบอยากขึ้นหน้าเฟซอย่างเงี้ยใช่ไหม
มึงข้อสปอนเซอร์เสื้อดิ เออเสื้อ
ต้องต้องต้องสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
เออก็มึงดูกูดิเนี่ยกูก็เมื่อย
อ๋ออ๋อ
<laughs> ไม่ไม่มีที่นั่ง
จริงๆสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะใช่ไหมถ้าไม่เข้าเราก็จะเย่
ใช่ ใช่ไม่เข้าเราก็ซื้อเองไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยมึงลืมอีกแล้วอ่ะ
รู้ใหญ่รู้ใหญ่รู้ใหญ่
มึงลืมอีกแล้วอ่ะ
ดีดียังไงฮะ
เฮ้ยแต่น่าจะพอดีแหละพี่ว่า
อืมไอ้ว่าข้างหน้า
เอ้ยมะนาวต้องเยอะหน่อยป่ะสองลูกเงี้ยป่ะ
อืม
ใช่ป่ะเธอต้องสามอ่ะ
ไอ้สัตว์รู้ดีเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นนะผมก็เป็นนะทำกับข้าวอ่ะ
อืม
หั่นไม่ขาดด้วย
ไม่ได้เคี่ยงมันไม่ดีดิ ท่านอย่างเงี้ยไม่ต้องขั้นครึ่งขั้นครึ่งในพอแล้วไปได้ปูน้ำโดนๆเลยนะ
คือไม่
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าหั่นส้มไหม
หนูหนูคิดว่าจะไม่เป็นไงวะ
ได้ป่ะน้ำมันเยอะ
เฮ้ยได้อยู่
เออ
มีบูลลี่ดิ
เขาจะบุรีอะ
เยอะ โยนทิ้งเลยปลาเลยเออทิ้งเดียวเจ้าทำง่ายเนาะ
ง่าย
น้ำปลาพริกจบ
แต่ว่าต้องบอกว่ามันทำง่ายแต่ทำอร่อยอะไม่อร่อยมันต่างกัน
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ต้องบอก สูตรไข่สูตรมันต้องบอกว่าสูตรไข่สูตรมัน
อืม แต่สูตรแต่สูตรมึงงี้มีเม็ดนะมีเม็ดนะ
ใช่ใช่ ต้องมีเม็ดต้องมีเม็ด
ต้องต้องมีเม็ดถ้าไม่มีเม็ดไม่อร่อย
ต้องมีเม็ด อ่าใช่
ต้องบอกถ้าไม่มีเม็ดไม่อร่อย
อืม
แต่คนอื่นเขาก็ไม่มีนะ
นะ
อืมอ่าก็คือ
คือหนึ่ง
ก็
ไม่อร่อยไง
ไม่อร่อยไง
เออแต่ว่ามึงก็ใส่มะนาวไปด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใส่ไปเลย
โอเคมึงใส่ไปด้วยโอเค
ชูรสป่ะ
เฮ้ยเออเออมองแล้วมันมองแล้วมันห้าแล้ว
ขาดไม่ได้เลย
<laughs> มึงห้าอะไร
แล้วจะบอกว่าไม่นัวแล้วขาดชูรส
มันห้าแล้วมันห้าแล้ว
เยอะสปอนเซอร์ช้อนเน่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 
พวกพวกนัวอะไรวะ
นี่นี่นี่
ใส่เองด้วยได้เลยชูรสอะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่เบิร์นเบิร์นไม่พอไม่พอ
อืม
น้ำตาลหน่อยพี่น้ำตาล
ไอ้เหี้ยของจริงมึงนี่มันของจริงจริงเลย
เป็นอยู่สองเป็นเป็นเป็นไล่ไล่โลกไอ้เธอทำอะ
อืม
ต้องบอกหนวดสุดๆใส่แม่งให้หมดเลย
เอาไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ
ตามใจเชฟมีอะไรใส่ก็ใส่เดี๋ยวอร่อยอย่างเงี้ยอือ
อืม
ไม่อร่อย
ตายหัว
อ่า
เงียบเงียบดิ
อ่ะเหี้ยใส่น้ำแข็งกินเลย
เอากูน้ำลายไหลอ่ะชิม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 แม่งชิมจนอิ่มอ่ะ
อืมจริง
เจอมันชิมทีอ่ะ
อ๋อมันลืมมันลืมข้าวคั่วอ๋อไม่ใช่ลืมต้องชิม
เฮ้ยก็ได้ทีหลังทีหลัง
เธอต้องใส่ใส่สั่งอยู่แล้ว
มันข้นเกินอ่ะถ้าใส่เยอะมันจะข้นไป
ใช่ใช่
ใช่
มันมันมันจะฟืดคอ
ฟืดฟืดแล้วมันจะทำให้น้ำจิ้มแห้ง
อืม
อืมมันต้องเงี้ยกำลังดี
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
แต่ว่าต้องมีผักนะแต่ว่าเราไม่มีเรานี่ลืมลืมเตรียมผักมา
อืม
ถ้ามีผักมันก็จะหอมพวกผักชีต้นหอมอะไรเงี้ย
อ่า
จะหอม
ผงนัวไม่น้อยพี่
โอ้โหเฮีย ไอ้ไอ้เทิร์ดไอ้เฮียมันจะหมดกระปุกกันนะมึงเล่นน่ะ
ไม่ใช่หมดไปเลย
คนอื่นนี่กระปุกนึงนี่ก็ใช้เป็นปีนะรู้ป่ะไอ้เทิร์ดใช้วันเดียว
โอ้โห ไอ้เจ้าชายแม่งแค่จิ้มถ้วยเดียวก็หมดไปครึ่งกระปุกแล้ว
จริงเอาจริง อ่าสมมติว่าวันหนึ่งเราถ้าต้อง อี พี ป่ะก็หมดเลยหมดเลย
ก็หมดเลย
ฮะ
อ่า
จิ้มได้แล้ว
ถึงไว้ถึง
ถึง
เฮ้ยไอ้ดูดูเนื้อปลาดิดูเนื้อปลาดิเฮียแม่งอ
หนูอยากดูปลา
นี่เลยคือสิ่งที่เรารอคอยมานาน
ยากดูอ่ะ
ปลา
อืม
ปลาปลาอะไรช่อนอเมซอน
ปลาช่อนเมซอน
ปลาช่อนอเมซอนนะคือ เราเราไปทอดแห่นะต้องบอกว่าทอดแห่
เออ
แล้วโหเราจับจับนี่ยิ่งว่าจอเค้กนะคือ
เอ้ยพี่เจห้าห้าไอ้เหี้ยรำคาญ
ขี้ขี้คอมาเลย
แม่งไปเรื่อยไอ้เหี้ย
คอ
ต้องต้องลอกไงเธอ
นี่นี่นี่
เราตอนนี้มิดกิบ
เราต้องเอาด้านบนมาให้มันเห็นรอยแตกป่ะนี่คือวิธีการการลอกนะ
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยนี่มันได้ของมันเองเหรออุ้ย
นี่นี่นี่
อุ้ย
เหี้ย
นี่นี่นะคือวิธีการลอกโค
อุ้ย แห้งโอ้เนื้อแห้งกิ๊บเลยว่ะ
แล้วเนื้อแห้งไหมวะข้าวจั๊ว
โอ้โหเนื้อมันเด้งใช่ป่ะเนี่ย
ใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้พุ่งเลยว่ะโอ้สวยว่ะ
อืม
โหไหม
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่ากินจริงว่ะ
โอ้ย
ดูดิ
อุ้ยร้อนร้อน จกเลยน้องจกเลย
นี่
ยี่ดูดิ
นี่
โอ้โห
ดูอะให้มาบอกแล้วข้างในจะข้าว ก็ให้น้องดำแค่ไหนเพราะมันเป็นเกลือ
อืม
จะแปลกนะถ้าเป็นคนเนี่ยข้างนอกขาวข้างในมันดำว่ะ
ใช่ปะเอ้ยใช่ไหมเออ
เออมันแปลกว่ะ
อ๋อ
เออถ้าเป็นป่าข้างนอกดำข้างในขาวแต่ถ้าเป็นคนแม่งข้างนอกขาวข้างในดำ
อืม ไม่รู้จะพูดอะไรวะ
เออ
อ่าฮะ
แดดแดดเออแดดมันก็ไม่โดนมันดำว่ะ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
นั่นน่ะดิ
ดำไม่ว่าดำไหมเลยอ่ะโอ้ย
อ๋อดำไม้เลย
เสียสีเสียสี
นึกเล่นภาพแหละ กินไม่ลง
บางบางคน
ของไงของตัว
กินนี่ป่ะ นี่นี่โอ้โหดูเนื้อดิเฟสเนื้อเด้งมากเลยดูดิ
อืม อืมนุ่มสุด
โอ้โห
เฮ้ยแม่งของจริงว่ะเหี้ย
ยิ่งว่าต้องบอก
จริงว่ะ
ของจริงว่ะ
ยิ่งกว่าร้านห้างเนี่ยอร่อยปะ อร่อยอ่ะ
อืม
ต้องบอกเป็นเมนูที่อร่อยมาก กินไปแบบนี้เลย
ต้องเงี้ยถึงต้องแซ่บๆถึงจะอร่อย
ใช่ใช่มันต้องเผ็ดหน่อย
ได้ไหม
อร่อยอร่อยอือ
โอ้โห โอ้ยลืมไปลืมไปช้อนเพื่อนป่า
อร่อยปะ
แล้วทุกกำลังดีนะ
เออถ้ามันถ้ามันสู้เกินไปมัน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 จะล้วนใช่ป่ะเนื้อปลา
เฮ้ยถ้าทุกไปมันมันจะแข็งเว้ย
เออใช่มันแข็งแข็งล้วนอะ
เนี่ยก็กำลังดีนะ ดูดูนั่งมาดิลอกก็แบบเลย
เออ
คือว่า
ดูตรงนี้นี่ตรงนี้เรื่องอะไรตรงท้องเนี่ยเธอ
เกลือเปล่าก็อร่อยอ่ะ
ถ้าถ้าคนชอบกินพุงนะตรงนี้เนี่ยเจ้าอะไรเนี่ยเรื่องเลยปะ
เออ ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยทีเด็ดเลย
มันไม่ได้กินปลา
อื ม
อะไรของมึงเนี่ย
ไม่เชื่อ
โหแต่กล้องทนไม่ไหวแล้วอะ
โอ้โห
ไม่กูไม่เชื่อ
เราไทยได้ก็ได้ก็ได้กูเหลือไว้กินในเฟซไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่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 
เราเอาก็เลยอะ
เอาก็
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมัน
ได้ได้ได้มาได้มา
เฮ้ยมันเฮ้ยมันนุ่มมากเลยอะ
นุ่มมะ
นุ่มโอ้โหดูดิ
อืม
ดูดิโอ้โหมัน
เฮ้ยพี่พี่พี่ไม่เคยกินแบบปลาช่อนย่างแบบแบบเนื้อเงี้ย ก็จะพี่จะเจอแข็งๆวะ
ส่วนมากว่าช่องก็เป็นพวกผัดเผ็ดแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกปลาปลาข้าวเกลือเป็นพวกนี้เว้ยปลาปลาทับทิมอะ
อืม ก็
เออเฮ้ย
เนี่ยต้องบอกว่านุ่มมากอ่ะ
ปลาทับทิมอะ
แต่มันแต่มันแบบว่ามันมันนุ่มแต่มันไม่เละแต่ว่ามันนุ่มนะ
ใช่มันไม่เละ
อืม
เนี่ย
อืมถ้ามองว่าถ้าใครจะไปทำตามก็ทำได้
ไม่ได้ยากเลยนะปลาเผา
คือมันไม่ยากเลยแต่เราต้องต้องบอกว่าต้องใจเย็น
อืม
ใจเย็นแล้วทำเรื่อยๆอืม
เรื่องนี้สำคัญเว้ยเรื่องไฟอะ
เออเออเออ
ไฟสำคัญเพราะว่า
ไฟต้องต้องได้ได้ที่
ถ้ามุดมึงเราเราไปโหมให้ไฟแรงไฟแรงไฟแรงกูไม่สุกเนี่ยแม่งไหม้ไม่ต้องกินหรอก
อืม
ไฟสำคัญไอ้เรื่องไอ้เรื่องยากมันธรรมดาว่าทั่วไปก็
คือ ใช่ ไข่ก็ย่างได้ต้องบอกว่าไข่ก็ย่างได้แต่ต้องดูว่าไข่ย่างเป็นเราแบบใจเย็นๆแบบค่อยๆพลิกแล้วดูเนื้อว่าไอ้ตรงนู้นไม่แห้งไอ้ตรงนี้ไม่แห้งเราบอกว่าได้กินดีแน่นอน
อืม อ่า
อืม
อร่อยแน่นอน
อ่า
แล้ววันนี้ก็ เราก็ทำให้ดูแล้วก็คือปลาย่างเกลือ
ใช่
คือปลาเนี้ยเราก็ไปห้ามาเองเราก็มาย่างเอง
อืมหาย
ห้าตามตลาด เดี๋ยวตามตามรหัส
ไปหาเจอตามตลาดที่ร้านใดร้านหนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่
<coughs> โอเคครับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องเราด้วยนะครับ แล้วฝากติดตามด้วยว่า อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรแล้วหรือว่ามาทำคอนเทนต์อะไร
ใช่ หรือใครอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวเราจะไปทำให้
อ่ะ คอมเมนต์อะไรใช่ใช่ ใช่ อี พี นี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปกินปลาต่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้แต่อร่อยมากเลยนะของหมออร่อยจริง
อืม